คุณผู้ฟังคะช่วงที่สองของรายการสารพันอาชีพนะคะวันนี้นำคุณผู้ฟังไปติดตามอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจค่ะขนมจีนถือว่าเป็นอาหารที่เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยนะคะแล้วก็หลายร้านทีเดียวที่เปิดขายขนมจีนกันอยู่เป็นอีกหนึ่งร้านที่จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกันค่ะกับร้านขนมจีนคุณวันพูดคุยกับคุณปิยวันหนูพินหรือว่าพี่วันนะคะตอนนี้พี่วันอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่วันคะร้านขนมจีนคุณวันจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
จุดเริ่มต้นใช่ไหม <laughs> มาจากเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็ชอบทานอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอดีคุณแม่เคยทำให้ทาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วพอดีลูกคนเล็กเข้าโรงเรียนก็เลยอยากเอ๊ะหาอาชีพอะไรเงี้ยค่ะทำเสริม ก็เลยลองมาทำดู เพราะว่าชอบทำให้เพื่อนๆทานอะไรเงี้ยค่ะ แจกเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆบอกมันอร่อยอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเอ้ยลองทำดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอดีว่าพอเอาไปทำขายแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆแม่ค้าที่ตลาดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกเอ้ยมันอร่อยเขาก็เหมือนปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
มีลูกค้าน่ารักน่ารักที่ซื้อไปแล้วก็เอาไปแจก
โอ
แล้วเอ่อค้นที่คนที่ได้ทานเขากลับมาซื้อก็เลยแบบว่ามันเลยมันเลยบูมได้เร็วมากอะค่ะ
อืมก็คือเริ่มต้นจากเราชอบก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆลองพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะลองผิดลองถูกมาเรื่อย
ให้คนใกล้ตัวชิม อืมนะคะในที่สุดตอนนี้ก็เติบโตรวดเร็วทีเดียวอะไรคือเคล็ดลับแล้วก็สูตรเด็ดของทางร้านที่เป็นที่นิยมคนถึงสนใจมากๆขนาดนี้ค่ะ
ๆใช่ค่ะ อ่าหนึ่งอะค่ะเรื่องความสะอาดสองเรื่องการบริการนะคะแล้วก็ผักสดก็คือหมายถึงว่าช่วงนี้เขาเทรนนิยมรักสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
มาแรงทางร้านเราก็จะแบบเหมือนให้ผักแบบไม่อั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผักเราก็จะแบบคัดคุณภาพเกรดเอหมดเลยอะค่ะ
โอ้ ค่ะ
คืออาจจะเป็นเอ้ยขายตามตลาดนัดแต่ของพวกผักพวกของเรานี่คุณภาพห้างเลยนะคะ
อืมขายตามตลาดนัดแต่ว่าของเกรด เอ ทั้งหมดระดับพรีเมียมนะคะขึ้นห้างเลยผักทั้งหมดเกรดเอ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ขนมจีนสิ่งที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะน้ำยำเป็นยังไงบ้างของเรา
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ยำขนมจีนของเราก็จะเป็นจะมีน้ำยำน้ำยำสองแบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้า
อืม
ถ้าใส่ปลาร้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นปลาร้าต้มสุกเราใช้ปลาร้าภาคกลางเอ่อซึ่งจะได้ความหอมนะคะความหอมแล้วก็ได้ความนัวค่ะแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่ทานปลาร้าจริงๆเราก็จะมีน้ำยำแบบที่ไม่ไม่ไม่ใส่ปลาร้าแต่ว่ารสชาติไม่ด้อยกว่ากันเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะเป็นยำขนมจีนน้ำยำนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็จะมี
มีสองแบบก็คือมีปลาร้าด้วยแล้วก็ไม่มีปลาร้า
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวมีใส่เป็นปลาดุกฟูนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่ทานปลาดุกเราก็มีปลานิลให้อะค่ะ
ค่ะ
อือหือ
อ่า
แต่
ค่ะ
ก็ก็ก็มีทั้งแบบแบบทานยำเลย
ค่ะ
แบบลูกค้าซื้อแยกเป็นถุงกลับไปทานที่บ้านไว้ทานตอนเย็นเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้อีกสองสามวันก็ทานได้เพราะว่าของเราใหม่สดทุกอย่างแม้กระทั่งตัวขนมจีนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็หรือหรือหรือบางคนก็คือแบบเอ้ยขี้เกียจมาเดินตลาดขี้เกียจไปหาว่ามีสาขาตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเอ้ยขอ เดลิเวอรี่ ส่งให้ตามสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรวบรวมออเดอร์กัน
ค่ะอืม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่แปลกใหม่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
สำหรับการเปิดร้านทำขนมจีนแบบนี้นะคะ ยำขนมจีน แล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่นิยมส่งถึงออฟฟิศส่งถึงบ้านได้ด้วยนะคะ Delivery ไปเลยอ่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ราคาจำหน่ายเราทำเป็นเซ็ตยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นเซตใส่ถุงนะคะธรรมดาเราจะขายอยู่ที่สี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบใส่กล่อง take home อะค่ะก็จะเป็นกล่องที่เอามาสามารถใส่ไมโครเวฟได้นะคะแล้วก็เอามาล้างใส่หมูใส่ไก่แช่ตู้เย็นครั้งต่อไปได้เอามาเอามาใช้ใหม่ได้อะค่ะก็จะอยู่ที่สี่สิบห้าบาทพร้อมช้อนพร้อมกระดาษทิชชู่อะค่ะช้อนส้อมกระดาษทิชชู่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
แล้ว ที่อยู่ที่สี่สิบกับสี่สิบห้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท
ใช่ค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง ชุดยำขนมจีนของเรา
ค่ะก็ อ่ายำขนมจีนเราก็จะมีหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวขนมจีนนะคะ
ค่ะ
ขนมจีนเราใช้อย่างดีค่ะแล้วก็ใช้ของใหม่ทุกวันนะคะแล้วก็ก็จะมีพริกป่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผักก็คือผักที่ใส่ในยำก็จะเป็นต้นหอมค่ะกระถั่วหั่นฝอย
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวน้ำยำนะคะที่จะมีทั้งแบบใส่ปลาร้าและไม่ปลาร้าค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวปลาดุกฟูค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ทานปลาดุกก็จะมีปลานิลค่ะก็จะมีประมาณห้าอย่าง
อ่า ห้าอย่าง
ที่จะใส่ลงในยำนะคะแล้วก็เราก็จะมีผักแหนมซึ่งจะมีผักกาดหอมผักกาดขาวผักชีลาวผักชีฝรั่ง
อืม
แล้วก็ผักกระเฉดที่กินเป็นผักแหนมด้วยกัน
ค่ะ
มันจะได้รสชาติที่อร่อยแล้วแปลกใหม่อะค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราอยู่ระดับไหนบ้าง เป็นกลุ่มประเภทไหนลูกค้าของเรา
เอ่อชาวบ้านก็เยอะค่ะออฟฟิศจนถึงแบบว่าระดับแบบดีเจก็มีแล้วก็นักร้องก็มีนะคะแล้วก็แล้วก็คุณหญิงคุณนายก็มีค่ะมีทุกระดับเลยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์อะไรเงี้ยค่ะพยาบาลเภสัชอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ไม่
ขาประจำเลย
ไม่ธรรมดานะคะ มีทุกระดับเลยตั้งแต่
<laughs> ค่ะ คุณหมออะไรเงี้ยก็มีค่ะ
ดาราก็มี คุณหมอก็มีนะคะ
ค่ะ
ทุกสาขาอาชีพ
ใช่ค่ะ
อ่า ขายตามตลาดนัดด้วยนะคะ หลักๆแล้วเราขายอยู่ที่ไหนบ้างที่ตลาดที่จำหน่ายอยู่
ใช่ค่ะ วันจะอยู่ประจำนะคะที่ตลาดหลังกระทรวงการคลังซอยอารีสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่นั่นประจำทุกวันนอกจากมีงานจัดเลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงถึงถึงออกไปที่อื่นแต่ว่าถ้าทั่วไปนะคะทั่วประเทศนี่ก็จะเป็นสาขาแฟรนไชส์ค่ะแล้วก็จะมีที่น้องสาวไปเปิดขายเองบ้าง
อืม อ๋อ มีสาขาแฟรนไชส์ด้วย แล้วก็น้องสาวไปเปิดขายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประจำอยู่ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลัง
หลังกระทรวงการคลังค่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างสาขาแฟรนไชส์ตอนนี้เติบโตแค่ไหนแล้ว
ก็เติบโตนะคะก็คือตอนนี้ยังไปได้เรื่อยๆอยู่อะค่ะก็จะแบบมีลูกค้าโทรเข้ามาถามทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแฟรนไชส์เปิดเรื่อยๆอะค่ะ
โอ
ก็
้
หน้าเพจเราก็จะมี
ค่ะ
สาขาเปิดใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเราก็จะแนะนำลูกค้าให้ทางหน้าเพจจ้ะ
สมมุติว่าออนสนใจ ค่ะ สมมติว่าออนสนใจอยากจะมีหน้าร้านขนมจีนคุณวรรณเนี่ยค่ะ จะต้องมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็เตรียมพร้อมยังไงบ้างกับการเชื่อมโยงลงทุนธุรกิจด้วยกัน
เบ็ดเสร็จแล้วนะคะเปิดร้านได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นบาทอะค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเราเรามองว่าคือเราจะโตไปด้วยกันดีกว่าอย่างน้อยเราก็แบบได้ให้อาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยสองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คุณวรรณก็เริ่มจากความรักความชอบ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นร้านเล็กๆก่อนนะคะ
ต้องค่ะ
ขยับขยายจนเป็นหน้าร้านที่เติบโตมากขึ้น
ใช่ค่ะ
กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยตอนนี้นะคะ
ใช่
เนื่องจากว่าอยากให้คนอื่นมีอาชีพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทำแฟรนไชส์ด้วยกันนะคะ แฟรนไชส์ซี
ใช่ค่ะ
อืมอะไรบ้างที่จะพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมณเวลานี้นอกเหนือจากแฟรนไชส์แล้วแล้วก็หน้าร้านของเราเองด้วยอะค่ะ
ค่ะก็ก็ส่วนมากวันจะเป็นในทางเรื่องน้ำยำพวกท็อปปิ้งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออาจจะแบบน้ำยำเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้เพิ่มเติมนอกจากยำขนมจีน
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถเอาไปทำยำมะม่วงซึ่งที่ร้านก็จะมียำมะม่วงแล้วก็ลูกค้าก็ทานกันเยอะมากอะค่ะแล้วแบบบอกอร่อยแปลกดีไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
อา
แล้วก็เอาไปทำพวกยำต่างๆได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือพัฒนาแล้วก็เราก็จะทำแล้วก็โพสต์ลงที่หน้าเพจก็คือจะได้ให้ลูกค้าแฟรนไชส์เรานะคะเอาเอาไปทดลองทำแล้วก็คืออย่างหนึ่งมันมันเป็นการบอกถึงวิธีการที่แบบอาหารนะคะมันเป็นอะไรที่แบบมันไปได้เรื่อยๆอยู่ที่เราพัฒนาอยู่ที่เราเราเราสรรหาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เอามาผสมเอามารวมกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะได้รสชาติที่แปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดการพัฒนานะคะพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ยังไงเราก็ทำรายได้ได้ดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของอาหารแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ต่อยอดอย่างต่อเนื่องชัดเจนคุณวรรณทำให้คุณผู้ฟังทางบ้านเห็นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แฟรนไชส์ซีด้วยจะได้มีอาชีพมีงานกันต่อไปนะคะ
ค่ะ
อ่าคุณวรรณอยากจะแนะนำอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้าง ในฐานะที่เราทำอาชีพนี้จากความรักความชอบ แล้วก็เติบโตขยายกิจการมา เรียกว่าตอนนี้ยั่งยืนพอสมควรเลยล่ะค่ะ อยากจะบอกอะไรคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกๆอาชีพนะคะถ้าถ้าถ้ามันจะเป็นจริงได้ก็คือพรสวรรค์นะคะมักมาพร้อมพรแสวงนะคะแล้วก็เราจะทำอาชีพอะไรเราต้องเราต้องรักอาชีพนั้นๆนะคะเราถึงจะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปได้ด้วยดีอะค่ะแล้วก็ทำแล้วมีความสุขอะค่ะมันก็จะทำให้เราอยากที่จะทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันต่อไป
ทำแล้วมีความสุขก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนะคะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ล่ะคะ เห็นว่าช่องทางเรื่องของ Facebook เรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนสำคัญทีเดียว ซึ่งออนเองก็ได้พบกับร้านขนมจีนคุณวรรณจากทางโลกออนไลน์เหมือนกันก็คือทาง Facebook ด้วย เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ค่ะก็ก็ตอนนี้ที่หน้าเพจของเรามีมีลูกค้านะคะมีสมาชิกเข้ามาแบบทุกวันเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าสนใจนะคะเข้ามาดูได้ค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะร้านยำขนมจีนคุณวรรณนะคะ
ค่ะ
ตามนี้ได้เลยอะค่ะ
คุณผู้ฟังเข้าไปดูได้นะคะแฟนเพจร้านขนมจีนคุณวรรณเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราใช้ช่องทางนี้ในการประชาสัมพันธ์เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรชัดๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ ลูกค้าตอบรับมาค่อนข้างดีนะคะลูกค้ารู้จักเราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สนใจในตัวตัวธุรกิจเราเราเราเยอะค่ะ
ค่ะ อืม
คือบางคนเนี่ยค่ะก็ว่าไม่ได้เลยแล้วว่าเขาเรียกสังคมออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้แบบว่าคนรู้จักเรามากขึ้นรู้จักยำขนมจีนว่าอ๋อมันหน้าตาแบบนี้มันมันเป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนเขานึกไม่ออกใช่ไหมคะว่าเป็นแบบไหนรสชาติยังไงแต่ว่าเอออย่างน้อยแบบโพสต์ภาพลงไปปุ๊บเนี่ยก็มีคนที่เขาเคยทานมาคอมเมนต์ว่าโอ้โหมันอร่อยมากมันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เห็นภาพชัด ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่านะคะนี่คือการประชาสัมพันธ์เชิงรุกด้วย
เลยทำให้ลูก ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า นะคะนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าสนใจช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อกันโดยตรงล่ะคะติดต่อได้ยังไงบ้าง
ค่ะค่ะก็ถ้าจะเป็น Delivery นะคะก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดแปดหกนะคะ
ค่ะ
เบอร์ Delivery กับเบอร์แฟรนไชส์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังย้ำอีกครั้ง
ค่ะ
ศูนย์ เก้าเจ็ด
ค่ะ
หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด แปด หก นะคะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสามสี่
ค่ะหรือถ้าจะติดจ้ะ
เจ็ด แปด แปด หก สนใจให้ส่ง
ค่ะ
Delivery หรือว่าสนใจแฟรนไชส์ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะส่วนถ้าอยากจะติดต่อวันนะคะสอบถามเรื่องเส้นทางร้านนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ห้าหกเจ็ด
ห้า หก เจ็ด
สี่สองเจ็ดสี่ค่ะ
สี่ สอง เจ็ด สี่ ย้ำอีกครั้งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ วันนี้ขอบคุณคุณวรรณนะคะคุณปิยวรรณหนูพินเจ้าของร้านขนมจีนคุณวรรณนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านที่สำคัญที่สุดก็คือช่องทางที่คุณผู้ฟังทางบ้านจะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ